สถานการณ์โรคไข้หูดับในไทยตอนนี้ถือว่าต้องจับตามองเป็นพิเศษนะครับ จากข้อมูลล่าสุดเนี่ยพบผู้ป่วยถึง 436 ราย แล้วก็เสียชีวิตถึง 19 ราย ซึ่งจากที่คุณหมอเขาตรวจพบเนี่ยก็พบว่าสาเหตุของการติดเชื้อไข้หูดับก็มาจากการกินหมูแบบสุกๆดิบๆ ก็ลาบหมูดิบ ลาบก้อยดิบ ซอยจุลู่หมูดิบ กินพวกนี้ก็จะมีการดื่มสุราร่วมเข้าไปด้วย รวมถึงพ่อครัวแม่ครัวนะครับที่มือเนี่ยอาจจะมีบาดแผล แล้วไปสัมผัสกับเนื้อหมูที่มีการติดเชื้อ แค่นั้นเชื้อก็เข้าสู่ร่างกายได้แล้วเหมือนกัน สายปิ้งย่างชาบูหมูกระทะก็ต้องระวังนะครับ เขาแนะนำว่าตะเกียบที่ท่านใช้เนี่ยบางคนใช้ตะเกียบรวมเลยนะครับ คือคีบหมูดิบไปปิ้งย่างแล้วก็เข้าปากนะครับ นี่ก็เสี่ยงติดเชื้อแล้วนะครับ เขาก็แนะนำว่าแยกเถอะนะครับ ตะเกียบสำหรับคีบหมูดิบไปปิ้งย่างก็อันนึง ตะเกียบสำหรับคีบเนื้อที่สุกแล้วเข้าปากก็ควรแยกมาอีกอันนึง อย่างนี้ก็ปลอดภัยขึ้น บางคนสงสัยว่าแล้วทำไมไข้หูดับมันอันตรายถึงแก่ชีวิตเลย คุณหมอทวีชัยวิษณุโยธิน ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 นครราชสีมา ท่านบอกว่าโรคไข้หูดิบเนี่ยก็เกิดจากการรับประทานหมูสุกๆดิบๆนะครับ รวมถึงเมนูที่บอกไปลาบหมูดิบ ลาบเลือดดิบ ซอยจุลู่หมูดิบ ซึ่งมีเชื้อปนเปื้อนอยู่ โดยเชื้อนี้จะอยู่ในระบบทางเดินหายใจของหมู และอยู่ในเลือดของหมูที่ติดเชื้อ รวมถึงกระแสโซเชียลนะครับ ก็มีการรีวิวรับประทานอาหาร เนื้อหมูสุกๆดิบๆ ร่วมกับการดื่มสุรา ท่านก็กลัวว่าจะเกิดพฤติกรรมเลียนแบบนะครับ อย่าไปทำตามเลย เพราะมันจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อไข้หูดับได้ครับทีนี้วิธีสังเกตอาการไข้หูดับจะดูยังไง คือเมื่อรับเชื้อเข้าร่างกายไปแล้วนะครับ สักพักหนึ่งเนี่ยจะมีอาการไข้สูงเฉียบพลัน บางคนไข้อาจจะสูงมากกว่า 38 องศาเซลเซียสด้วย จากนั้นจะตามมาด้วยอาการปวดศีรษะ หนาวสั่น สับสนกระสับกระส่าย ปวดข้อ คอแข็ง แล้วก็หูหนวกหรือว่าการได้ยินลดลงอย่างเฉียบพลัน ทรงตัวก็จะผิดปกตินะครับ หายใจลำบาก หัวใจเต้นเร็ว บางรายเนี่ยอาการหนักนะครับ อาจจะทำให้เยื่อหุ้มสมองอักเสบ เกิดภาวะแทรกซ้อน แล้วก็อาจจะมีการติดเชื้อในกระแสเลือดได้ ซึ่งพอถึงตรงนี้อันตรายถึงแก่ชีวิตได้เลยนะครับ มาดูสถานการณ์โรคไข้หูดับในประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 25 กันยายน 2566 เนี่ยมีผู้ป่วยโรคไข้หูดับแล้ว 436 ราย เสียชีวิต 19 รายนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ 1 ราย จังหวัดน่าน 1 ราย จังหวัดตาก 2 ราย อุตรดิตถ์ 2 ราย กำแพงเพชร 1 ราย อุทัยธานี 2 ราย นครปฐม 2 ราย สมุทรสาคร 1 ราย มหาสารคาม 2 ราย หนองคาย 1 ราย นครราชสีมา 3 ราย และจังหวัดชัยภูมิ 1 รายครับ และรู้สึกว่าข้อมูลล่าสุดจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 นครราชสีมาบอกว่ามีผู้เสียชีวิตอีก 5 รายนะครับ โดยพบที่นครราชสีมา 4 ราย และก็ชัยภูมิอีก 1 รายสำหรับกลุ่มอาชีพที่พบว่าป่วยเป็นไข้หูดับสูงที่สุดนะครับ อันดับแรกก็คือเกษตรกรครับ มีมากถึงร้อยละ 32.11 เลยทีเดียว รองลงมาคืออาชีพรับจ้างร้อยละ 31.19 ก็ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่เลยนะครับ ตามมาด้วยอาชีพทำงานบ้านนะครับร้อยละ 12.84 ครับสำหรับการป้องกันโรคไข้หูดับทำได้ดังนี้ครับ อันดับแรกก็คือการรับประทานหมูที่อุณหภูมิสูงกว่า 70 องศาเซลเซียสขึ้นไป ก็คือปรุงให้สุกนั่นแหละครับ ป้องกันได้เลย 2 อาหารปิ้งย่างแยกตะเกียบนะครับ อย่างที่บอกไปตะเกียบสำหรับคีบหมูดิบก็อันนึง ตะเกียบสำหรับคีบหมูสุกเข้าปากก็อันหนึ่งแยกกันเลยสำคัญคือยึดหลักสุกร้อนและสะอาด 3 คือไม่ควรรับประทานหมูดิบร่วมกับสุราครับ คือนอกจากเสี่ยงไข้หูดับแล้วยังเสี่ยงต่ออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นจากการมึนเมาสุราด้วยครับ 4 คือเลือกซื้อเนื้อหมูจากแหล่งที่ได้มาตรฐาน และไม่ควรซื้อจากแหล่งที่ไม่ทราบที่มาของหมูครับ ส่วนข้อ 5 จะเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการที่จะสัมผัสกับหมูที่ติดโรคนะครับ อย่างเช่น ผู้เลี้ยงหมู ผู้ที่ทำงานในโรงฆ่าสัตว์ที่มีหน้าที่ชำแหละเนื้อหมูนะครับ สัตวแพทย์ สัตวบาล เขาแนะนำให้ควรสวมรองเท้าบูท สวมถุงมือ รวมถึงสวมเสื้อที่รัดกุมระหว่างการทำงานนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่มีบาดแผลที่มือหรือว่าที่เท้าเนี่ยต้องปิดบาดแผลให้มิดชิด และล้างมือหลังจากสัมผัสหมูทุกครั้งนะครับ หากมีข้อสงสัยก็สอบถามไปได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 ครับ